อะไรที่สามารถทลายมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ให้พังลงได้ภายในพริบตา บางคนอาจจะบอกว่าคือการหักหลัง บางคนอาจจะบอกว่าคือความโลภ
แต่สำหรับเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้คำตอบนั้นซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนานของสองอสูรที่ยืนเฝ้าศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและนี่คือ
รายการตำนานสองฝั่งแม่น้ำแห่งท่าเตียน เรื่องเล่าจากตำนานของยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพธิ์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำนานสองฝั่งแม่น้ำแห่งท่าเตียนวันนี้อยู่กับเนยค่ะและแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะน้องซีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เนย
สวัสดีค่ะน้องซีเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้สบายดีค่ะพี่เนย แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่างวันนี้ก็อากาศครึ้มมากเลยค่ะพี่เนยเหมาะกับการเล่าเรื่องแลกเปลี่ยนความรู้กันมากเลยค่ะ พี่เนยมีอะไรอยากจะเสนอเล่าเป็นพิเศษให้น้องซีฟังไหมคะ
งั้นเราลองมาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับตำนานกันไหมคะ
อืมดีเลยค่ะพี่เนย ตอนนี้น้องซีก็ศึกษาตำนานเกี่ยวกับยักษ์วัดแจ้งแล้วก็ยักษ์วัดโพอยู่ค่ะ
วิ่งเหมือนกันเลยช่วงนี้พี่ก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปเจาะลึกเกี่ยวกับตำนานของยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพธิ์กันดีไหม
ดีเลยค่ะพี่เนยได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับยักษ์วัดแจ้งสองตัวนี้นะคะก็มีชื่อด้วยนะคะสำหรับยักษ์ยักษ์ตนกายสีขาวค่ะมีชื่อว่าสหัสเดชะส่วนยักษ์ตนกายสีเขียวนะคะมีชื่อว่าทศกัณฐ์ค่ะถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามส่วนยักษ์วัดโพนะคะมีแปดตนสี่คู่ค่ะพี่เนยแต่เมื่อทำระเบียงพระมหาเจดีย์ในรัชกาลที่สี่นะคะก็มีการรื้อซุ้มประตูออกสองด้านค่ะปัจจุบันนะคะจึงหลงเหลือให้ดูแค่สองคู่ค่ะคือพญาขอมผิวกายสีเขียวกับสัทธาสูรผิวกายสีหงเสนค่ะและไมยราบผิวกายสีม่วงอ่อนกับแสงอาทิตย์ผิวกายสีแดงฉานค่ะพี่เนย
เรามาเริ่มกันที่ตำนานดีกว่าไหมคะน้องซี
ได้ค่ะพี่เนย
ตำนานศึกยักษ์ถล่มท่าเตียนน้องซีเคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างค่ะพี่เนย
ตำนานอ่ะพี่เคยได้ยินมามีหลายตำนานมากเลยแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงกันสามตำนานหลักๆโอเคไหมคะ
ค่ะเรามาเริ่มที่ตำนานที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่เนยตำนานนี้นะคะมีชื่อว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมหนี้ค่ะเดิมทีนะคะเขาเล่ากันว่ายักษ์สองวัดนี้นะคะเป็นเพื่อนรักกันค่ะพี่เนยแต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะยักษ์วัดโพก็เกิดมีปัญหาด้านการเงินค่ะจึงทำให้ต้องข้ามฟากแม่น้ำไปยืมเงินที่ยักษ์วัดแจ้งค่ะแล้วก็พร้อมกับสัญญาว่าจะคืนเงินให้ตามกำหนดค่ะพี่เนย
อ่าแต่ว่าพอถึงวันกำหนดสัญญาที่ต้องคืนเงินเนี่ยยักษ์วัดโพไม่ยอมคืนเงินยักษ์วัดแจ้งใช่ไหมคะน้องซี
ใช่ค่ะพี่เนย
ทำให้ยักษ์วัดแจ้งเนี่ยทวงแล้วทวงอีกแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหมดความอดทนจึงข้ามฟากมาหายักษ์วัดโพแต่ว่ายักษ์วัดโพเนี่ยก็ยังไม่ยอมคืนสักทีจึงทำให้ต้องสู้กันอย่างดุเดือดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ด้วยกำลังมหาศาลของยักษ์ทั้งสองตัวนี้นะคะ การต่อสู้เนี่ยทำให้ต้นไม้แล้วก็บ้านเรือนในบริเวณนั้นนะคะ ถูกเหยียบย่ำจนราบเรียบเตียนโล่งไปหมดเลยค่ะ แล้วพอเรื่องไปถึงหูพระอิศวรนะคะ พระอิศวรก็คือทรงโกรธมากค่ะ จึงสั่งสาปให้ยักษ์ทั้งสองตนนี้นะคะ กลายเป็นหินเฝ้าวัดของตนเองไปค่ะ ส่วนพื้นที่ราบเรียบเตียนไปนะคะนั้นนะคะ ก็เลยถูกเรียกว่าท่าเตียนจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
มานะคะตำนานที่สองค่ะน้องซีเป็นตำนานยักษ์ต่างถิ่นปะทะยักษ์เจ้าที่น้องซีเคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินมาบ้างค่ะพี่เนย
เรื่องเล่านี้นะคะเป็นเรื่องเล่าฉบับไกด์ทัวร์ค่ะโดยมีเรื่องราวอยู่นะคะว่าฝั่งกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีการจัดงานฉลองที่มีความสนุกสนานมากๆจึงทำให้ยักษ์วัดแจ้งเนี่ยเห็นว่าฝั่งนั้นน่ะจัดงานได้สนุกมากๆเลยจึงทำให้ข้ามยังฝั่งวัดโพค่ะ
แต่ว่าพอมาถึงนะคะ ก็ดันไปเจอยักษ์วัดโพธิ์ที่เป็นเจ้าถิ่นนะคะ จึงเกิดการปะทะคารมกันตามสไตล์ยักษ์ใจร้อนค่ะ และก็จนบานปลายมาเป็นการต่อสู้นะคะ และแน่นอนว่าสู้กันจนพื้นที่แถวนั้นนะคะ เรียบเป็นหน้ากองค่ะ จนกลายมาเป็นที่มาของท่าเตียนอีกรอบเช่นเคยค่ะ
การทะเลาะในครั้งนี้นะคะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องออกมาห้ามเลยค่ะบางตำรานะคะเล่าว่าพระแก้วมรกตนะคะได้ไล่ยักษ์วัดแจ้งกลับไปแล้วก็ได้ลงโทษยักษ์วัดโพให้ไปยืนเฝ้าหอพระคัมภีร์ค่ะแต่ว่าบางตำรานะคะเล่าว่ามียักษ์สิบสองตนจากวัดพระแก้วค่ะได้มารุมจับยักษ์วัดโพย่อส่วนแล้วก็จับยักษ์วัดแจ้งนะคะไปล่ามโซ่ไม่ให้ก่อเรื่องอีกค่ะ
ส่วนตำนานที่สามนะคะ ตำนานฉบับยักษ์เพื่อนซีขี้เล่นนะคะ อันนี้สั้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ เล่าขานกันว่าเดิมทีนะคะ ยักษ์เล็กคือยักษ์วัดโพกับยักษ์ใหญ่นะคะ คือยักษ์วัดแจ้งค่ะ เป็นเพื่อนรักกันมากเลยนะคะ วันหนึ่งก็แค่ตะโกนคุยกันหยอกล้อเล่นกันธรรมดาปกติเฉยๆนะคะ แต่ว่าดันหยอกล้อกันแรงไปหน่อยค่ะ จึงเกิดมาเป็นการท้าทายแล้วก็ตีกันในที่สุดค่ะพี่เนย
อืมโอ้โหมีหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะคะตำนานของยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพเนี่ยว่าแล้วเราก็มาคั่นกันด้วยเกมสนุกๆดีไหมคะ
ดีค่ะพี่เนย งั้นเราไปกันเลยไหมคะ ค่ะ เข้าสู่ช่วงตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ จากทางบ้านนะคะ ได้รวบรวมคำถามมาจาก Instagram ค่ะ โดยคำถามที่หนึ่งนะคะ มีอยู่ว่ายักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพเนี่ยตีกันจริงไหม แล้วถ้าเตียนเกิดจากการที่ยักษ์ตีกันหรือว่าคนทำให้พื้นที่ตรงนั้นเตียน คำตอบนะคะ ก็คือยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพนะคะ มีการตีกันเกิดขึ้นจริงค่ะ จากตำนานที่ได้ศึกษามานะคะ แต่ว่าถ้าเตียนนะคะมีอยู่สองกรณีค่ะ สำหรับกรณีตำนานเนี่ยก็คือจริงนะคะ เพราะว่าได้ยักษ์เนี่ยได้มีการตีกันนะคะ จนทำให้พื้นที่ตรงนั้นบริเวณป่าไม้ตรงนั้นเนี่ยเรียกเป็นหน้ากรชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าท่าเตียนค่ะ แต่ถ้าในเชิงบทความวิชาการนะคะ ที่เราได้ศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนนะคะอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองท่าค่ะ แล้วก็ได้มี การอพยพเข้ามาของชาวยวนค่ะ แล้วก็ชาวยวนเนี่ยเขาเรียกที่ตรงนี้ว่าหาเตียนค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็ได้เพี้ยนมาเป็นคำว่าท่าเตียนจนถึงปัจจุบันค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองนะคะน้องซี
ค่ะ
ต่อมาคำถามที่สองนะคะเนยได้หยิบคำถามนี้มาค่ะทำไมต้องมียักษ์อยู่ที่วัดน้องซีคิดเห็นว่าไงบ้างคะ
อืมอาจจะมีไว้ให้ผู้คนเนี่ยบูชากราบไหว้หรือเปล่าคะพี่เนย
คำตอบของน้องซีก็ใกล้เคียงมากนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมียักษ์ไว้ยืนเฝ้าหน้าประตูเพื่อปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดค่ะ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
ต่อมานะคะคำถามที่สามค่ะยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพไม่กินเส้นกันจริงไหมจริงไหมคะน้องซี
อาจจะจริงนะคะพี่เนยเพราะว่าเขากินข้าวกันหรือเปล่าคะเลยไม่กินเส้น
ไม่ใช่นะคะน้องซียักษ์ไม่กินเส้นกันจริงค่ะแต่ว่าจากตำนานที่เราได้เล่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทวงหนี้หรือว่าการที่แบบว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่กินเส้นกันหรือว่าไม่ถูกกันนั่นเองค่ะ
ค่ะมาในช่วงคำถามสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือคำถามที่สี่ทำไมเราถึงหยิบยกตำนานเรื่องเล่าของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพมานะคะ ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยเราก็เคยได้ยินเรื่องเล่าตำนานนี้ผ่านหูกันมาบ้างใช่ไหมคะพี่เนย แต่ว่ายังไม่ได้มีการศึกษาอย่างแท้จริงนะคะ ในวันนี้นะคะเราได้ไปศึกษามาแล้วค่ะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ค่ะสำหรับตำนานเหล่านี้นะคะ ก็ให้ข้อคิดที่ดีได้กับเราเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของสัจจะการรักษาคำพูดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินทองเนี่ยไม่ควรผิดคำสัญญาเลยค่ะ หากผิดคำสัญญานะคะ ก็จะทำให้มิตรภาพดีๆเนี่ยทลายลงได้เลยค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ความสนุกและสาระกลับไปเต็มๆค่ะ
กลับมาพบกับเรื่องราวตำนานสนุกๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ